สนับสนุนโดย
ใหม่ Isuzu D-Max พลานุภาพไร้ขีดจำกัด สวัสดีครับคุณผู้ชมครับสวัสดีครับคุณโจ๊กครับ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับหมูครับ สวัสดีครับหนึ่งครับ
โอ้โหสวัสดีแฟนๆที่อยู่ทางบ้านทุกคนด้วยนะครับ
ยินดีต้อนรับครับ
โอ้โห
วันนี้นะครับพบกับเราสองคนและอีกสองวิญญาณ
สองวิญญาณ
นะพอดีต้องบอกว่าเสี่ยหมูกับหนึ่งมีภารกิจ วันนี้วันนั้นเจอเราสองคนก็ไม่ได้เป็นเรื่องเสียหายอะไร แต่ผมบอกผมบอกเลยว่าอีกสองคนพลาด
ผมว่าเออ ไม่แต่ผมว่าเสี่ยหมูอาจเขาไปขับระดับ ทีทีวูบวาบวูบวาบมาแล้วไง เขาเลย
นี่ก็จี อาร์ วันนี้ก็ จี อาร์ นะ ผมบอกให้
ต้องปรับ mind mindset เสี่ยหมูก่อน
เอ้ย ไม่นี่ก็ จี อาร์ ผมบอกเลยวันนี้สองคนหนึ่งกับหมูพลาดเพราะอะไรเพราะวันนี้เรามี
อืม
จี อาร์ ครับ จี อาร์
อันนี้ ซี เอช อาร์
ซี เอช อาร์
จี อาร์ Sport แล้วก็ตัว Cross จี
กับ Cross
อาร์ Sport
ที่สำคัญเลยคือ Mu X ใหม่
มิว X ฮะ
นี่ตัวใหม่นะ
อ๋อ
ไม่เพราะว่ารายการเราก็จะเปลี่ยนไปเรื่อยๆเหมือนกัน นี่ Mu X มามาเรื่อยๆ จากสีน้ำตาลนี่ตัวใหม่
ใช่ไง
นี่สีใหม่ เริ่มไม่คุ้นใช่ไหม
เริ่มเริ่มไม่คุ้นไงเออ
โอเดสีน้ำตาล สุดท้ายเลยคือวันนี้ผมบอกเลยว่าเสี่ยหมูหนึ่งอ่ะพลาดยังไม่เท่าเสี่ยหมูพลาดมาก
อ้าวทำไมอ่ะ
เพราะเขาแล้วเราไปเนื้อตุ๋นฮ่องกงพุทธมณฑลสายสาม
อ๋อ อ่า อันนั้นคนท้องที่เขาแนะนำมา
เออวันนี้เนี่ยจริงๆโปรดิวเซอร์นี่เขาดูตอนแรกกะจะย้อนรอยไปอ่างทอง คุณจำได้ไหมตอนเราขี่มอเตอร์ไซค์ไปอ่างทองอ่ะ
อ่า อือฮึ
ที่เราไปเรียกอะไรวัดม่วงพระองค์ใหญ่ๆอ่ะ
อ๋ออ่าอ่าอ่าใช่
แล้วก็โชคดีเหลือเกินที่ไปวันที่เขาขึ้นนั่งร้านอ่ะก็ยังกะว่าเฮ้ยจะกลับไปวัดม่วง
อ่า
ใช่ป่ะจะกลับไปผมคิดถึงพอดีคาเฟ่
อืม
ร้านคาเฟ่ที่เราไป
อ๋ออ๋อใช่พอดีคาเฟ่
ใช่ไหมแต่พอไม่มีสองคนนั้นปุ๊บผมเลยหักศอกเลย
โห
เดี๋ยวเราจะไปหนึ่งในเนื้อตุ๋นที่ผมนั่งดู YouTube อยู่
อืม
เอ็นเป็นเอ็นเนื้อตุ๋นเป็นก้อนๆเต็มคำ
ยังมีหลงเหลืออีกเหรอ
อ้าวเขาว่าอย่างเงี้ย
ส่วนใหญ่จะเป็นแบบ
ซอยซอย
อ่า ซอยมาแล้ว
นี่แบบเฮ้ยเอ็นเป็นเอ็นเครื่องในเป็นเครื่องในผมกดเลยสี่ทุ่มครึ่งพี่ออสพี่ออส
อืม <laughs> เดี๋ยว
เนื้อตุ๋นเว้ยเนื้อตุ๋น
<laughs> ดูนะ
พี่ออสบอกเอาแล้วอ่างทองครับลืมไปก่อนเลย
โอ้โห เบรก เบรกเจียหัวทิ่มเลยเหรอ
เบรกแล้วผมบอกแล้วนะว่านี่นี่ในวันที่ถ่ายนี่
อืม
เมื่อวานนี้นี่ชาบูเนื้อมาในช่วงนี้เป็นอะไรกับเนื้อวัวไม่รู้อะ
อ่ะ แหม่
เมื่อวานนี้ก็แต่ว่ากินแค่พอแบบชิมชิม
ชิมชิม
เมื่อวานผมก็เลยกินแค่เพราะวันนี้ต้องมากินเนื้อตุ๋นอีกเมื่อวานผมก็เลยกินแค่เนื้อสิบถาดไก่ไม้ไผ่สามแล้วก็มี
อืม <laughs> เออ
หมู
หมู
เออชิมหมูด้วยหมูสันนอกหมูสันนอกสองเมื่อวานเลยกินเบาๆแล้วก็ไข่เออไข่ไก่หกฟอง
อันนี้คือเบาๆแล้วครับ
ผักไม่แตะ ไม่แตะอะไรเลยพวก
เน้นเน้นโปรตีนอย่างเดียวเลยเหรอ
เออเมื่อวานกินแค่นี้จริงๆ
โอ้โหคาร์โบไฮเดรตไม่เอาเลย
เดี๋ยวนี้จะไปเปรียบเทียบกับเนื้อตุ๋นหน่อย
โอ้โห
ว่าเนื้อชาบูเนื้อตุ๋นเนี่ยอ่ะเข้าเรื่องรถก่อน
นะ เข้าเรื่องแล้วก่อน
เดี๋ยวก็ไปกันใหญ่
เดี๋ยวเป็นรายการอาหาร
เออรายการอาหารวันนี้ต้องบอกก่อนว่า MU-X นี่คุ้นอยู่แล้วนะครับแต่มีโอกาสได้ขับตัวใหม่นี่ สรุปให้ก่อนเลยเพราะว่าเดี๋ยวจะเจอคู่นี้
อืม
เพราะว่าพอช่วงวันหยุดเสาร์อาทิตย์ผมมีโอกาสได้เอา MU-X ไป
อืม
ลูกสาวผมสี่ขวบบอกอันนี้ดีคุณพ่อ
อืม
ผมถามว่าดีไงผมเข้าใจว่าเบาะมัน firm ขึ้น
อืม
อ่าเบาะ firm ขึ้นคนนั่งก็นั่งรู้สึกว่าเฮ้ยแบบกระชับขึ้น
อืม
นะครับแล้วก็ตัวรถเองเนี่ยผมว่าการเก็บเสียงดีขึ้น
อืม
การทำงานของระบบเกียร์อะไรดีขึ้น
อืม
เนาะแต่ว่าใน feel ของคนขับผมว่า MU-X ยังเป็นรถที่ทำมาเพื่อขับง่ายถูกใจใช่เลย
อ่า
นะครับแต่ว่าวันนี้ไฮไลท์หลักๆเลยคือ จี อาร์ Cross กับตัว ซีเอชอาร์ตัว
ซีเอสอาร์
จี อาร์ ตัวนี้แหละ
อืม
ต้องบอกว่า จี อาร์ ของ Toyota นะครับทั้ง Supra จี อาร์ Yaris อันนี้อาจจะแบบพวกสายแรง
ครับ อ่า
อันนี้คือสายแรงคือมีมีปรับเครื่องมีอะไร
อันนี้ แรงและแพงด้วย
อ่าแรงและแพงแต่ถัดมาคือที่เป็น Fortuner เป็น จีอาร์
Fortuner
หรือว่า
สป
Revo
อ่าแล้วก็
Revo ทั้งตัวเตี้ยทั้งตัวสูง
ใช่
แล้วก็เนี่ยพอมา Altis
เอาติดอีก
แล้วก็มา Cross มา
Cross
ซี เอช อาร์ พวกนี้นี่คือต้องบอกว่าได้อารมณ์สปอร์ต
ได้ได้อารมณ์สปอร์ตได้ look สปอร์ต
เออแต่ไม่ได้ยัดเยียดว่าโหแบบ
อืม
performance ต้องเต็มไม่ใช่นะ
ใช่
ต้องเข้าใจอย่างนี้ก่อน
อืม
ถือว่าผมมองว่า จี อาร์ เนี่ยมันมาเพราะว่าของสำหรับรถพวกนี้เป็นทางเลือก เกริ่นอย่างนี้ก่อนในมุมผมคือเป็นทางเลือกให้กับคนที่อยากได้อารมณ์สปอร์ตอ่ะ
อืม
จะได้ไม่ต้องไปเลอะเทอะ เออใช้คำนี้ไม่ต้องไปแต่งกันเลอะเทอะวุ่นวายแล้วก็
<laughs>
ผู้หญิงสุภาพสตรีหรือใครที่ไม่ชอบวุ่นวายก็
อืม
เข้าศูนย์ได้ประกันรับเคลมทุกอย่างจบอยู่ในนั้น
อืม อืม
ซึ่งเดี๋ยววันนี้ เราจะไปลองกัน เนาะ
ใช่
ก็ไหนๆก็ไหนๆเดี๋ยวไปคันเดียวกันเลย
อ่า
พร้อมเลยไหม
พร้อม
ถ้าพร้อมกันเดี๋ยวไปไป Cross ก่อนไหม
เอ้ยเอางี้ก่อนได้ไหม เอาแบบชี้เลยได้ไหมว่าถ้าหน้าตาภายนอกเนี่ยคุณเอาคันไหนนับหนึ่งสองสามแล้วชี้เลยไหม
อ้าว
เอาไหม
เอาไหมเอานี้ถ้าหนึ่งอ่ะหนึ่งคือ
เอานะ
Cross
อ่า
สองคือ ซี เอช อาร์ ไหม
เออเอาแบบ
เอาไหม
เห็นหน้าตาตอนนี้เอาภายนอกก่อนนะ
อ่ะ เออเอาแค่นี้ที่เดินเดินดูภายนอกอ่ะหนึ่งเดี๋ยวหนึ่งคืออันนี้นะสองคือนี้นะ
อ่าหนึ่งสอง เออเอาชี้เลย
เออ
ชี้เลยชี้ชอบคันไหนชี้เลยหนึ่งสองสามอ้าไม่
อ่ะ อ้าวอ้าว
อ้าวอ้าว
อ้าว
วันนี้มีประเด็นแตกแล้วอ้าวหน้าตาผมเลือกคันนี้เพราะคันนี้ผมดูเหมือนคนเล่นกล้ามแล้วแคะอะใช่ไหม
เดี๋ยว จะเอาก็ล่ะอย่างเงี้ยอ่า
โอ้โห เออ
อ่า
เออวันนี้วันนี้ท่าทางจะมันครับท่านผู้ชม
อ่ะงั้นเดี๋ยว เดี๋ยวไปลองขับ
ครับ
แล้วสุดท้ายลงมาดูว่าหลังจากขับแล้วถ้าไม่เอาหน้าตาหน้าตาเราเลือกไปแล้วเอาว่าขับแล้วหลังจากขับ
อ่า อ่า
เลือกอันไหนไปติดตามกันครับ วันนี้ผมมีโอกาสได้ขับบ้างแล้วนะครับ
<laughs>
หลังจากทริป อาร์ เอส
เป็นไง
ขับกันใหญ่เหมือนผมมาเป็นเซลล์
ครับเป็นไง
มาเป็นคนแนะนำสินค้า
เพราะคุณน้ำเสียงการพูดการจาเนี่ยคุณแบบโอ้โหเป็นจังหวะจากคนมีความน่าเชื่อถือ
เนอะเนอะ
นะ
แถม
มากกว่าผมและเสี่ยหมู
ไม่ใช่แถมบางคนบอกว่า เจอน้องพนักงานขายบางคนบอกพี่ พี่เป็นเซลล์รุ่นก่อนเปล่าบอกไม่ใช่ ทำไมพี่จำได้แม่นกว่าหนูอีก บอกบังเอิญชอบ อย่างที่ผมบอกคือพอเจออะไรที่ชอบมันก็จำได้ง่าย
อ่า
เดี๋ยวว่าเรื่องวันนี้ก่อนวันนี้หลายคนบอกเฮ้ย วันนี้ Toyota Corolla Cross
Cross
แต่เป็น จี อาร์
อันนี้คือตัวท็อปสุดของเขาเลย
ทำไมต้อง จี อาร์
เพราะมันเป็นกาซู
อ๋อมาจากมอเตอร์สปอร์ต
เทอร์สปอร์ตเชียร์กาซูเรซิ่งอ่า
แต่แต่ต้องบอกก่อนว่า จี อาร์ นี่ทำความเข้าใจก่อนนะ
อืม
จี อาร์ นี่มันมีอะไรนะ Supra จี อาร์
อา จี อาร์ มี
จี อาร์ Yaris
จายาริส
แล้วก็ เอ่อ จี อาร์ ที่เป็น Revo มีไหม
รีโว
มีที่เป็นตัวอ่ามีตัวเตี้ยตัวสูง
มีมีมีเอ่อมีมี อ่าฟิฟอร์จูเนอร์
อ่า Fortuner มี
คือแทบจะทุก เอาเอาติดก็มีใช่
Altis ก็มี
แทบจะ
Cross อันนี้ Cross ที่เราขับมีและ
คอสมีซีเอส อาร์
อีกคันหนึ่ง ซีเอชอาร์ก็
ซีเอสอาร์
จี อาร์ เหมือนกัน
ใช่
เป็น จี อาร์ แล้วเขามีอะไรเปลี่ยนไปบ้างเนี่ย
โอ้อันดับแรกเลยที่ผมเห็นนะผม นี่อาจจะเป็นเสียงนี่มา
รอ อันนี้
เสียงเอาเลยแล้ว
รอเล่นรอเล่นเมื่อกี้เมื่อกี้ Carrera S ไปครับ Carrera S ไม่ใช่เสียง จี อาร์
โอ้โหจังหวะได้มาก
แต่เมื่อกี้เมื่อกี้เมื่อกี้เกือบเลยนะเกือบผลักเกียร์ไล่
เอาละ
Carrera S นะ
โอ้โห
โอ้มีความเป็น จี อาร์ อยู่ในตัว
โอ้โหแม่เสียงเขาได้ใจจริงๆนะก็อันดับแรกเลยหน้าหน้าตาเขาแบบดูดีขึ้นอ่าภายนอกก่อนนะ
ครับ
อืม หน้าตาดูดีขึ้นมีความเป็นสสปอร์ต ขับแล้วแบบว่าเออดูดูดูเท่ๆหล่อๆดีอะไรเงี้ย
แล้วไงอีก
ก็ประมาณแล้วก็
เครื่องเครื่องโมไหม
เครื่องเฮ้ยไม่ต้องโมแล้วขับไฮบริดเน้นประหยัด
อ๋อ
อืม
ก็คือแล้วพอเป็นไฮบริดอัตราเร่งก็ได้อยู่แล้วนะ
อ่าเล่นก็ได้ปื๊ดปาดปื๊ดปาด
ไม่ต้องเน้นแรงมาก
ไม่ต้องเล่นเฮ้ยแต่มันก็แรงอยู่นะ
เหมือนเมื่อกี้อ่ะเสียงเหมือนเมื่อกี้อ่ะ เออนี่เห็นไหมนี่กดคันเร่งก็ก็ไปนะไปนะ
อ่า
ช่วงล่างเป็นไงครับพี่โจ๊ก
ช่วงล่างอันนี้นุ่มหนึบ มีความเป็นสปอร์ตระดับหนึ่งแต่ว่าก็คือดีดีกว่าตัวเก่า
อืม
อ่าอันนี้คือเขามีการปรับค่าค่า K สปริงบ้างนิดหน่อย
อืม
นะครับไม่ได้แบบปรับเยอะดังนั้นการขับขี่ด้วยความเร็วก็กระชับดีนะครับแล้วก็เวลาตอนขับขี่ในเมืองเนี่ยก็ถือว่าช่วงล่างไม่ไม่ไม่กระด้างมากถ้าพูดถึงตัวรถแนวแนว crossover หรือแนว เอส ยู วี อะไรเงี้ยมันจะมีความแข็งกระด้างอยู่แต่อันนี้ก็ไม่มีนั่งแล้วก็สบายสบายอาจจะด้วยเบาะเขาก็นุ่มด้วยนะครับ
โอเคนะ firm นิ่งแน่นแต่แต่อย่างที่ผมบอกคือ
ยอดเออ
ผมชอบหน้าตาเขา แต่ผมอาจจะไม่ชอบ การใช้งานของเขา คือมันมีเงื่อนไขอื่นๆอ่ะ
อ่า
แต่ ซี เอช อาร์ นี่อ่ะ อย่างที่ตอนที่เราคุยกันก่อนจะขึ้นรถอ่ะ
อ่าฮะ
ผมบอกแล้วว่ามันเป็นรุ่นที่มาเปลี่ยน มาเปลี่ยนการออกแบบของรถยนต์ของ Toyota ในมุมความรู้สึกของผมเลยนะ
อ่าฮะ
แบบเออ มันดูแบบดูโฉบเฉี่ยวได้นี่หว่า ดูล้ำๆได้นี่หว่า
ใช
แตกต่างจากเดิมได้เยอะเลย
่ ผมว่าเดี๋ยวนี้โตโยต้าคู่แข่งเขาเยอะมากด้วยดีไซน์อะไรเงี้ยไม่ใช่เหมือนเมื่อก่อนที่แบบว่าโตโยต้าออกแบบอะไรมาก็ขายได้
ใช
ออกแบ่ บหน้าตาแบบไหนก็ขายได้ช่วงล่างเป็นไงก็ขายได้นี่คุณจะแข่งไปหวดกับพอร์ชเมื่อเช้าเหรอ
ไม่พอพอ จี อาร์ ปุ๊บมันมันต้องนิดนึงต้องนิดนึง
จิตวิญญาณมันมา
แต่ความแรงไม่เท่าไม่เท่ากับว่าชอบช่วงล่าง
อ่าช่วงล่างก็ดี
คือหลายคนอาจจะถามว่าทำไมคือ คืออย่างอย่างพวกเราอ่ะมีโอกาสได้ขับรถหลาย ๆ รุ่นได้ขับบ่อย
อ่าฮะ
ๆ
อ่าฮะ
แล้วก็มีโอกาสได้ไปร่วมกิจกรรมเลย ผมจะบอกเลยว่าคุณจะค้นพบว่าจุดจุดหนึ่งอ่ะแรงม้าก็คือตัวเลขอย่างหนึ่ง
อืม
แต่สิ่งที่ทำให้คุณขับรถได้ได้สนุก หรือว่าได้เต็มสมรรถนะจริงๆคือช่วงล่างนะ
ใช่
คือช่วงล่างกับพวงมาลัยนะ
อืม
สมมุติถ้าคุณมีรถสามร้อยแรงม้า
อันเนี้ย
แต่ว่าเฮ้ยช่วงล่างไม่ค่อยโอเค เจอรถสองร้อยแรงม้าที่เขาเขาสองร้อยแรงม้าตลอดได้อะ
อ่าอ่าอ่าใช่ใช่ใช่
ใช่ไหมแต่สามร้อยแรงม้าคุณเจอแบบเอ้ยสามร้อยม้ามาทางตรง พอทางโค้งเนี่ยเอาสักร้อยม้าก็พอ มันไม่ไหวแล้วอ่ะ
ไม่ไหว
อันเนี้ยคือสิ่งที่เวลาลองขับรถแล้วอยากให้อยากให้เวลาจะซื้อรถอยากให้ไปลองขับจริงๆ
อืม
ดีกว่าดูตัวเลขในในโบชัวอ่านตามอินเทอร์เน็ต
อ่า
แล้วความชอบแต่ละคนก็ไม่เหมือนกันนะ
ไม่เหมือนกันนะใช่
ใช่ไหมผมชอบอย่างหนึ่งโจ๊กชอบอย่างหนึ่งคุณผู้ชมชอบอย่างหนึ่งอย่างผมอะโอ้ถ้าเดี๋ยวนี้นะบอกผมว่าโอ้ยแรงม้าเยอะผมไม่ชอบแล้วเพราะผมว่าเฮ้ยมันต้องเหนื่อยมันต้องแบบ
อืม นะขับแล้วมันเหนื่อยมันเครียดไป
เออ มันเครียดไป แต่ถ้าอย่างเงี้ยถือว่าเฮ้ยโอเค แล้วก็เป็น จี อาร์ ในแบบที่ช่วงล่างดีขึ้น สปอร์ตขึ้น ความปลอดภัยดีขึ้น ออปชั่นดีขึ้น แต่ว่าไม่ต้องแรงเวอร์
ไม่ต้องนะว่า
ใช้งานทุกวันได้
พูดไม่ออกเลยสิ
เลือกไม่ถูก
<laughs> ไม่ถูก
คือที่บอกเลือกไม่ถูกก่อนนะ
อ่า
ไอ้หน้าตาเลือกไปแล้ว
อืม
แต่ว่าเอาเลือกความคุ้มค่า
เรื่องเรื่องความคุ้มค่า
ผมบอกเลย
คันนี้ <laughs> ผมว่าคันนี้
เออ คือที่บอกว่าเลือกไม่ถูกอย่างนี้
เออ
ถ้าผมอะยังไม่มีลูก
อ่า
ผมแบบ เอ้ย เพิ่งทำงาน
เออเออ
หรือผมแบบเฮ้ย เพิ่งมีครอบครัวสองคนกับแฟน
เออเอาแค่สองคนนะ
ผม เออ ผมอาจจะเลือก ซี เอช อาร์
ถึงบอกว่าคนอย่างที่บอกก็คือถ้ามีแค่สองคนนะครอบครัวเนี่ยไปให้แค่สองคนแล้วนานๆที่ถึงจะมีเพื่อน
เออ
สักทีโอเคไม่เป็นไรแต่ถ้ามีเพื่อนขึ้นบ่อยหรือญาติผู้ใหญ่ด้วยเนี่ย
หรือ เออ หรือมีครอบครัวแล้วต้องอันนี้อันนี้ไม่งั้นอีกทีนะ
อืม
ผมว่าเหมาะกับพวกนักศึกษา
อ่า
อ่า คืออยากได้ประหยัดด้วยนะ โดยเฉพาะยิ่งถ้าผม ถ้าลูกสาวผมโตเรียนมหาลัยนะ ต้องขับรถเออ
อืม
รถแบบเนี้ย เพราะว่ามันจะตอบโจทย์อย่างที่โจ๊กบอก คือเขา feeling ก็ยังได้เหมือนรถเก๋ง แต่ว่าลุยฝนตกน้ำท่วมยังลุยไปได้อีกหน่อย
ใช่ ใช่
มากกว่ารถเก๋งหน่อย
แล้ววัยรุ่นคือไม่สนใจจะคับจะแคบจะนั่งเบียดจะนั่งซ้อนตักกับเพื่อนไม่เป็นไร
ขอให้ดีไซน์โดน
อ่าขอให้ดีไซน์โดน
เออ แต่กลับกันคือเจ้า เจ้า Cross เนี่ย
ครอส
ต้องบอกก่อนว่าเดิมอ่ะ ตอนมันเป็น Cross ปกติอะ ผมว่าแม่งรถแม่บ้าน
ใช่
ดื้อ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 
นุ่มเรื่อยๆนุ่มๆนุ่มนุ่มถึงย้วยผมว่าบางทีอืม
เออย้วยเลยแหละ ดึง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 แต่พอเป็น
อ่า อ่า
จี อาร์ ตัวนี้ปุ๊บ เออ เข้าท่านะ
เข้าท่าเลย
อัตราเร่งดีให้ช่วงล่างเซ็ตมาคือขับสนุกได้
ใช่
ใช่ป่ะ แล้วมีพวก accessory option สีเสืออะไรพวกนี้ คือมันตอบโจทย์มากขึ้น
รอแต่เกิดอันนี้รอแต่เกิด
เออ เพราะนั้นถ้าเกิดว่า ถ้าตอนนี้เอาว่าคุ้มค่าจริงๆอ่ะ ซื้อตัว จี อาร์ Cross ตัวนี้คุ้มกว่า
ถ้าพูดถึงราคาต่างกันแค่ประมาณห้าถึงหกหมื่นถ้าถ้าคุณแนะนำลูกสมมติเพราะส่วนใหญ่คนจะซื้อจะผ่อนซื้อผ่อนเออมาอันนี้เหอะแนะนำใช่ไหม
จบครับ จบครบในคันเดียว
อ่า ผมเฮ้ยผมก็ผ่อนอยู่แล้วประมาณห้าหกหมื่นอ่ะอืม
ใช่คือ คือพอส่วนต่าง ห้าหกหมื่นเนี่ย พอไปผ่อนแต่ละเดือนเนี่ย มันต่างกันแค่นิดเดียวเอง
นิดเดียว
ที่สำคัญเลยคือง่ายกว่านั้นอีก ไม่ว่าคุณจะชอบ ซี เอช อาร์ หรือว่าชอบ Cross เนี่ยครับ
อืม
มีโปรแกรมคินโตะไง
อ๋อ
ของ โตโยต้า
เออเออเออ
คือคือผมอธิบายง่ายๆ โปรแกรมนี้เกิดขึ้นเพื่อคนที่อยากใช้รถ แต่ไม่อยากมีภาระผูกพัน เออ คุณเข้าไปศึกษาดูอยากใช้รถแต่ไม่อยากมีภาระผูกพันคืออะไร
อืม
เวลาซ่อมอ่ะเขาก็รวมค่าใช้จ่ายอยู่ในนั้นแล้ว รวมอยู่ในค่าใช้จ่ายในแต่ละเดือนเนี่ย
อืม
จะซ่อมจะอะไรอยู่ในนั้น เอารถไปส่งซ่อมไปเช็คไปเข้าศูนย์มีรถทดแทนมาใช้ด้วยนะ
โอ้
คือครบจบไปเลย แล้วพอปลายทางอ่ะ
เออเออเออ
ปลายทางคุณแบบเฮ้ย ลองขับสมมตินะผมเลือก ซีเอช
อือฮึ
อาร์ ผ่านไปสองปีตามอายุเขาจะปีถึงสองปีตามสัญญาของแต่ละรุ่นที่มี
อ่าฮะ
สมมติผมเกิดแบบ เฮ้ย แฟนกำลังจะมีลูก ไม่เอาละ
อ่า
โยกมาขึ้นคันใหม่ก็ได้ไง
เฮ้ยเออโปรแกรมอันนี้ดีเออเออเออ
เอองั้นแนะนำว่าคินโตะ คินโตะวันนะครับ ลองดูไปที่โชว์รูมโตโยต้าก็ได้หรือเข้าไปศึกษารายละเอียดนะครับ
อ่า
ในเว็บไซต์ของคินโตะดูก็ได้นะครับ
อือฮึ
ผมบอกเลยว่าทำให้เป็นเจ้าของรถได้ง่ายขึ้นแต่ถ้าบอกว่าอย่างโจ๊กว่าถ้าเลือกเลยวันนี้เอาอะไรผมเลือกจบที่
อืม อืม
Cross
อืม
เพราะว่ามันครอบจักรวาลไว้เลย
อ่า
เออจบแน่นอน แล้วก็ใช้ยาวๆ
ใช้ยาวๆครับ
สบายๆนะ ที่สำคัญวันนี้ต้องบอกว่า ขอบคุณสถานที่ก่อนนะครับสถานที่เห็นมาอยู่นี่ที่สวยๆนี่ใครอยากมาเดินชมหรือไม่มีมุมสวยๆถ่ายรูปด้วยนะโครงการ
เห็นผมเห็นมีอยู่มุมเดียวอ่ะ
For You Park บางนาตราดขาออกนะครับเยื้องๆกับไบเทคหน่อย
อ่า อืม
เลยสะพานกลับรถมาปุ๊บอยู่ซ้ายมือเลย
อืม
นะครับก็ดูในนี้ก็มีทั้งร้านอาหารนะครับมีร้านขายของแล้วก็มีมุมหนึ่งซึ่งผมบอกเลยนะครับว่ามุมนี้นะครับถ้า
<laughs> โอ้โหโอ้โหเล่นใหญ่ละ
ถ้าไม่มาเนี่ยนะครับผมผมบอกเลยคุณไม่ใช่ตัวจริง เพราะมุมนี้มันเหมือนกับ memory wall
โอ้โห
มันเป็นกำแพงของศักดิ์ศรีซึ่งอยู่ทางด้านซ้ายมือของผมเดี๋ยวผมจะพากล้องไปเดินเก็บให้ดูสักหน่อยเพราะว่ามีคำพูดไม่กี่คำครับก็บอกว่า let's challenge everyone let's fight for everything ครับ
โอ้โหนี่
ถ้าคุณรู้จักคุณจะรู้ว่าคำพูดนี้คือคำพูดของเจอร์เกนคล็อปครับ
นี่
แล้วก็ก็เมื่อเมื่อคืนก็เพิ่งมีมีถ้วยแชมป์ไปอีกใบมันก็ไม่มีอะไรมาก
ช่วงนี้นะครับ
แล้ว
แฟนๆผีผีแดงครับก็
นี่บอกเลยนะครับว่านี่
อันนี้อะไรอ่ะ
สินค้าลิขสิทธิ์นะครับของผู้ผลิตและจำหน่ายสินค้าลิขสิทธิ์ของสมรสโมสรฟุตบอลลิเวอร์พูลอย่างเป็นทางการในประเทศไทยนะครับกระติกน้ำครับ
เฮ้ย
cooler คุณลองคิดดูว่าคุณจะขับ Cross หรือขับ ซี เอส อาร์ แต่พอคุณลงรถมาปุ๊บ
พระเจ้า
มีเครื่องดื่มเย็นๆ
เดี๋ยวนะ
เอ้า หรือคุณจะพกเป็นกระบอกน้ำ
ก็ <laughs>
คุณจะพกเป็นกระบอกน้ำหรือถ้าคุณ
แค่นี้หมดแล้วยัง
คุณยังไม่พอใจ คุณจะเอาแบบเป็นกระบอกแบบเก็บความร้อนความเย็น
โอ้โห
พกไว้ต่างหาก
หมดแล้ว
ผมบอกเลยนะยิ่งไปกว่านั้นถ้าคุณอยู่ที่บ้าน
ครับ
นี่คือสิ่งที่ผมคิดว่า เซตจานรองแก้วที่คุณต้องมีครับ
<laughs>
อันนี้คือเซตจานรองแก้วที่คุณต้องมี
ถ้าโทร ถ้าคุณโทรเดี๋ยวนี้
ไม่มีอะไรครับ
ไม่มีอะไรเลย
แต่ที่ผมพามาที่นี่เพราะว่าเขามีร้านจำหน่ายอยู่ข้างหลังนี่เลย
อ่า อ๋อ
นี่ครับร้านจำหน่ายผลิตภัณฑ์ของบริษัทเรืองวาสแตนดาร์ดซึ่งเป็นผู้จำหน่ายผลิตภัณฑ์พวกนี้
อืม
ต้องบอกว่ามีหลากหลายมากกระบอกน้ำแก้วน้ำพลาสติกตาก้งตะกร้าคือของใช้เยอะแยะมาก cooler กระติกนี่มีหลายไซส์หลายแบบแบบล้อลากก็มี
อืม อืม
เออดังนั้นผมบอกเลยว่าสายปิกนิกสายแคมปิ้งก็แวะมาได้
อ่า
นี่ปกติกระติกวางพื้นนะแต่เป็นกระติกลิเวอร์พูลต้องวางหน่อย
<laughs>
มันไม่ให้เกียรติ
ไม่ให้เกียรติ
ไม่ให้เกียรติไม่ให้เกียรติ นะครับอ่ะยังไงก็ขอบคุณทุกท่านนะครับ
ครับ
ที่ติดตามสำหรับทริปของ จี อาร์ Trip วันนี้นะครับเดี๋ยวทริปหน้าจะไปไหนจะเป็นรถอะไรเดี๋ยวไว้คอยติดตามกันเอารถตู้สักทริปไหม
อ่ะ
รวมไปเลยไหมแบบเที่ยวแบบแบบลองรถตู้ไหมทริปรถตู้หน่อยไหม
เออก็ดีนะคันเดียวเลยนะ
เออคันเดียวจบๆครบๆไป
รู้ที่ว่า feel เป็นไงบ้าง อ่า
นะครับอ่ะแล้วก็อย่าลืมนะครับทิ้งท้ายคือ หกถึงสิบ กรกฎาคมครับ Fast Auto Show Thailand สองพันยี่สิบสอง ครับซื้อรถมือสองในงาน Fast ซื้อรถมือสองที่งานที่เราเลือกมาให้เนี่ยไม่ต้องเรียกผู้เชี่ยวชาญที่ไหนมาดูเพราะรับประกันซื้อคืน ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับซื้อเหมือน condition รถใหม่เลยชอบคันไหนจิ้มคันนั้นซื้อเอากลับบ้านไปนะครับ หกถึงสิบ กรกฎาคมเข้าชมฟรีนะครับที่ไบเทคบางนาแล้วก็มีโปรโมชั่นแคมเปญดีๆจากรถใหม่ป้ายแดงรวมไปถึงรับประกันซื้อคืนทุกคันกับรถมือสองมีของรางวัลแจกอีกเยอะแยะมากมายเจอกันได้ที่นั่นนะครับวันนี้ผมกับโจ๊กรองเมืองเราสองคนลาไปก่อนแล้วกันแล้วกลับมาพบกันได้ใหม่สัปดาห์หน้าสวัสดีครับ คิดถึงกันไหมมาแล้วนะครับ Fast Auto Show Thailand สองพันยี่สิบสอง เลือกคันที่ชอบถอยคันที่ใช่ งานขายรถยนต์ใหม่ป้ายแดงเงื่อนไขสุดพิเศษรถยนต์มือสองคุณภาพดีการันตีโดยอาจารย์พัฒนเดชอาสาสรรพกิจมาเลือกซื้ออุปกรณ์ตกแต่งรถยนต์อีกมากมายสบายใจกับสินเชื่อรถยนต์จากสถาบันการเงินชั้นนำครบวงจรที่สุดในประเทศไทย พบกันนะครับ Fast Auto Show Thailand สองพันยี่สิบสอง เลือกคันที่ชอบถอยคันที่ใช่ไบเทคบางนา หกถึงสิบ กรกฎาคมนี้ สิบโมงเช้าถึง สามทุ่ม ปรับใหม่ใหญ่กว่าเดิมเดินกันเพลินฟรีตลอดงาน